ชาวเน็ตขุดคลิปตงตงเล่นสงกรานต์กับสาว FC โต้แทนคดีพลิกเฉย ความจริงเรื่องนี้คดีพลิก ร้อนแรง ทะลุเทรนด์กับแฮชแท็กตงตงเบส ที่พุ่งติดอันดับหนึ่งทวิตเตอร์ทันทีหลังสมรักคำสิงห์คุณพ่อของเบสรักวนี ออกมาแฉพฤติกรรมของแฟนหนุ่มลูกสาวอย่างตงตงกฤษกร ล่าสุดในแฮชแท็กดังกล่าวมีชาวเน็ตรายหนึ่ง ได้นำคลิปของตงตงขณะเล่นสงกรานต์แบบสุดมันที่บ้านเกิด จังหวัดมหาสารคามมาแชร์แต่ที่เป็นประเด็น ก็เพราะในคลิปดังกล่าวมีสาวหน้าใสรายหนึ่งอยู่ อย่างไรก็ตามต่อมาแฟนคลับของตงตงได้เข้ามาช่วยตอบโต้กลับแทน โดยยืนยันว่าสาวรายนี้คือเพื่อนสนิทร่วมแก๊งของหนุ่มตงตงเท่านั้น ไม่ได้เป็นอะไรกันมากกว่าเพื่อน